กล้วยไม้ของผอ.มันดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ
อาจารย์เชื่อไหมกูรูกล้วยไม้ในอินเทอร์เน็ตเนี่ย เยอะจริงๆแล้วเวลาเขาแนะนำอะไรนะมันก็ฟังดูง่ายไปหมด แต่พอเราเลี้ยงนะมันก็มี condition โน่นนี่นั่นเยอะแยะตอนนี้ก็แค่ประคับประคองให้มันไม่ตายก็ดีแล้วล่ะ
ผมว่าบางทีมันก็ น่าหงุดหงิดนะครับ เรารู้ว่าเราทำอะไรได้ แต่เราไม่ได้ทำ
อืม คนให้เนี่ยเขาก็คงจะคิดว่ามันเลี้ยงได้ง่ายๆ
แต่ผอ.ก็ไม่ทิ้งมัน
<chuckles> ทิ้งไม่ลงหรอกค่ะอาจารย์ ยังไงก็ยังมีความหวังอยู่ 1% ว่ามันจะออกดอกมาให้เห็นอีก เออ แล้วโฌนเป็นยังไงบ้างคะ เขาเห็นข่าวต่างๆหรือว่าพวกคอมเมนต์ในโซเชียลหรือยัง
ผมคิดว่ายังนะ แต่ว่า ถึงเห็นก็ไม่เป็นไรหรอกครับ ผมว่าโฌนมีภูมิคุ้มกันมากพอเพราะสิ่งที่เขาเจอมาตั้งแต่เด็กเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากคอมเมนต์พวกนั้นหรอก แต่ที่ผมคิดว่าไม่ยุติธรรมเลยก็คือสิ่งที่เขาทำได้มีแค่ อดทน
อาจารย์ให้โอกาสโฌนเพราะว่าสงสารเขาใช่ไหม
คือถ้าผมบอกว่าผมไม่สงสาร มันก็คือโกหกแหละครับ แต่ว่ามัน ไม่ใช่เหตุผลหลักที่ผมให้โอกาสเขาผอ.ลองนึกถึงตอนวันที่เราโหวตกันในห้องประชุม นั่นแหละครับเรื่องจริงของชีวิตโฌน ต่อให้เขาเก่งแค่ไหน แต่ไม่มีใครสักคนให้โอกาสเขาไปต่อ เพราะคำว่าออทิสติกคำเดียว เพราะฉะนั้น สิ่งที่โฌนจะต้องพยายามมากกว่าคนอื่นทั่วไปก็คือต้องพยายามไม่หมดแรงก่อนที่จะพิสูจน์ตัวเองให้ได้